สวัสดีครับ เดี๋ยวมาทำคลิปอธิบายการใช้งานนะครับ ตัวนี้รถตัดหญ้า อ่า Kaaz นะครับ ตัวนี้เป็น LB เจ็ดหกสอง นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Mitsubishi นะครับเจ็ดแรง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เช้าๆอากาศเย็นๆนะครับ อ่าตัวนี้จะมีก้านโช้คอยู่ตรงมือผมนี่นะครับ ดึงก้านโช้ค ออกมา แล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ติดก็ปิดโช้คแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มี สวิตช์ on off นะครับ จะเป็นสวิตช์ดับอย่างเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาดับเครื่องก็ กดแช่ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวตอนขนส่งไป ทางผมจะปิดก๊อกน้ำมันไปด้วยนะครับ ก็จะปิดไปในลักษณะนี้นะครับ เปิดน้ำมันคุณลูกค้าค่อยดันลงด้านล่างแบบนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเดินหน้าสองเกียร์นะครับ แล้วก็ถอยหลังหนึ่งเกียร์ ก็จะมีเกียร์เพิ่มก็คือมีกระต่ายกับเต่าด้วย กระต่ายเต่าก็คือ อ่าขวากระต่ายซ้ายเต่าจำง่ายๆนะครับ ตัวซ้ายช้า ตัวขวาก็เร็วขึ้นมาหน่อยนึง ในแต่ละของชุดเกียร์นะครับ อย่างสมมุติเกียร์หนึ่ง ก็ตัวนี้ก็จะช้าสุด ตัวนี้ก็เร็วขึ้นมาหน่อย เกียร์สองก็ เร็วขึ้นมาอีกนะครับ เหมือนกับหนึ่งสองสามสี่อะครับหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้เลย เวลาปิดนะครับ เวลาเราต้องการหยุดรถนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าความรวดเร็วก็คือแบบนี้ safety นะครับ เวลาสมมุติเราปล่อยรถวิ่งเร็วๆอย่างนี้ก็วิ่งเร็วๆก็เราคว้าไม่ทันก็นี่เลยนะครับ โอเค อันนี้ควบคุมการเคลื่อนที่ควบคุมการเดิน ส่วนตัวซ้ายจะเป็นคลัตช์ควบคุมใบตัดนะครับ ดันขึ้นด้านบนใบตัดก็จะทำงาน ใบตัดก็จะหมุนเป็นคลัตช์นะครับ ปิดใบตัด ดันลงด้านล่าง ก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ทั้งก้านควบคุมการเดินแล้วก็ควบคุมใบตัดให้ให้อยู่ในลักษณะของ ไม่พร้อมใช้งานนะครับ ก็คือปิดนั่นเองนะครับคันนี้ กำเลี้ยวซ้ายขวานะครับการกำตรงนี้ได้เลยนะครับ มีคันเร่งนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำนะครับ ของของแฮนด์นะครับ จะเป็นลักษณะของ fix ย้ายรูน็อตตรงตรงคอนะครับ ตรงนี้นะครับ ไขไขน็อตออกนะครับ แล้วก็ย้ายรูได้ให้พอดีกับผู้ใช้งานนะครับคร่าวๆประมาณนี้สำหรับตำแหน่งเกียร์จะเป็นถอยว่างหนึ่ง ว่างสองนะครับ ก็จะทุกๆเกียร์ก็จะมีเกียร์ว่างคั่นไว้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวต่อด้วย อ ของเหลวนะครับ ในทางแนะนำเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบห้าไม่ต้องผสมนะครับเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับ ตัวนี้มีน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน็อตตัวด้านล่างของฐานเครื่องนะครับ จุดเติมอยู่ตรงนี้นะครับน้ำมันเครื่องใช้เป็นน้ำมันเครื่องมอไซค์สี่จังหวะเบอร์สี่สิบนะครับปตทบางจากใช้ดีนะครับ อ่าน้ำมันเกียร์มีสองจุดนะครับ ตัวนี้สองลิตรน้ำมันเกียร์ชุดเดินตรงมือผมเลยครับ จะมี ฝาน้ำมันเกียร์อยู่นะครับ อันนี้ช่างช่างเขาจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้ว น้ำมันเกียร์หัวเพลาตัดนะครับ ตรงนี้ครึ่งลิตรนะครับ เปลี่ยนถ่ายน็อตตัวด้านล่างนะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ ปรับไปนี่สูงต่ำนะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ คลายน็อตออกแล้วขยับตัวแขนตรงนี้นะครับประคองถาดนะครับ ใบมีดก็ถอดมารับคมจีคมได้นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไปจัดส่งขนส่งให้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ